รายงานเรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์ วัดศาลาลอย
ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดปัญหาหรือหัวข้อ ปัญหาหรือหัวข้อที่ศึกษา ประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวัดศาลาลอย ในบริบทของประวัติศาสตร์เมืองนครราชสีมา และวีรกรรมของท้าวสุรนารี 1.1 ประวัติความเป็นมาของวัดศาลาลอย วัดศาลาลอยสร้างขึ้นโดยท้าวสุรนารี หรือคุณหญิงโม และภายหลังได้รับพระราชทานนามว่าท้าวสุรนารี หลังจากที่ท่านได้นำทัพชาวโคราช ขับไล่กองทัพเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ที่ยกทัพมารุกรานเมืองนครราชสีมา ได้สำเร็จในปีพศ 2369 การสร้างวัดแห่งนี้ขึ้น เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตในสงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารหาญและประชาชนที่สละชีพเพื่อปกป้องบ้านเมือง ชื่อว่าศาลาลอย มีที่มาจากเรื่องเล่าว่าท้าวสุรนารีได้นำศพของสามี คือเจ้าพระยามหิศราธิบดี หรือพระยาปลัดเมืองนครราชสีมา ลอยมาตามลำน้ำมูลจนถึงบริเวณที่สร้างวัดในปัจจุบัน หรืออีกในหนึ่งคือ บริเวณที่สร้างศาลาเพื่อใช้เป็นที่บำเพ็ญกุศลลอยน้ำ
1.2 ความสำคัญของวัดศาลาลอย 1.21 อนุสรณ์แห่งชัยชนะและวีรกรรม วัดศาลาลอย เป็นสัญลักษณ์และอนุสรณ์แห่งความกล้าหาญ เสียสละ และชัยชนะของท้าวสุรนารี และชาวโคราช ในการปกป้องเมืองจากข้าศึก 1.22 ศูนย์รวมจิตใจ วัดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจและความศรัทธาของชาวโคราช มีการจัดกิจกรรมทางศาสนา และประเพณีที่เกี่ยวข้องกับท้าวสุรนารีอยู่เสมอ เช่น การจัดงานรำลึกวีรกรรมท้าวสุรนารีประจำปี
ขั้นตอนที่ 2 การรวบรวมข้อมูล 2.1 หลักฐานชั้นต้น 2.11 จารึกหรือเอกสารโบราณ หากมีจารึกหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการสร้างวัด หรือเหตุการณ์สำคัญในอดีต เช่น เอกสารจากหอสมุดแห่งชาติ ที่กล่าวถึงเมืองโคราช และวัดศาลาลอย 2.12 ภาพถ่ายเก่า ภาพถ่ายวัดในยุคต่างๆ ที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของอาคารและภูมิทัศน์ เช่น ภาพถ่ายจากกรมศิลปากร ภาพถ่ายส่วนตัวของคนในท้องถิ่นที่เก็บไว้ รูปภาพตัวอย่างพระอุโบสถหลังเดิมของวัดศาลาลอย พศ 2370
2.2 หลักฐานชั้นรอง 2.21 หนังสือประวัติศาสตร์ หนังสือประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของจังหวัดนครราชสีมา หนังสือเกี่ยวกับท้าวสุรนารี หรือหนังสือที่กล่าวถึงวัดศาลาลอยโดยเฉพาะ เช่น ประวัติศาสตร์เมืองนครราชสีมา โดยนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่น วีรกรรมท้าวสุรนารี โดยนักวิชาการ 2.22 บทความวิชาการ หรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับวัดศาลาลอย หรือประวัติศาสตร์โคราช
ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบและประเมินหลักฐาน 1. การตรวจสอบภายนอก ความเป็นของแท้ พระอุโบสถนี้เป็นอาคารที่สร้างขึ้นในปีพศ 2370 จริงหรือไม่ มีการตรวจสอบจากเอกสารทางราชการ หรือบันทึกเก่าแก่ที่ยืนยันการก่อสร้างในช่วงเวลาดังกล่าวหรือไม่ 2. การตรวจสอบภายใน ความน่าเชื่อถือของข้อมูล พระอุโบสถสะท้อนสภาพสังคมและเศรษฐกิจในยุคนั้นหรือไม่ การใช้วัสดุและรูปแบบสถาปัตยกรรมที่เรียบง่าย อาจสะท้อนถึงสภาพหลังสงคราม ที่บ้านเมืองยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ
ประเมินคุณค่าหลักฐาน 1. คุณค่าทางประวัติศาสตร์ พระอุโบสถหลังนี้ถือเป็นหลักฐานทางกายภาพที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับการสร้างวัดศาลาลอย 2. คุณค่าทางสถาปัตยกรรมและศิลปะ พระอุโบสถเป็นตัวอย่างสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นโคราช ในยุคต้นรัตนโกสินทร์ที่หาได้ยาก แสดงให้เห็นถึงเทคนิคการก่อสร้าง วัสดุที่ใช้ เช่น ไม้และอิฐ รวมถึงรูปแบบการออกแบบที่เรียบง่ายแต่แข็งแรง
ขั้นตอนที่ 4 การตีความและวิเคราะห์หลักฐานชั้นต้น 1. การประเมินหลักฐาน พระอุโบสถหลังเดิมของวัดศาลาลอย พุทธศักราช 2370 1.1 เชิงประวัติศาสตร์ หลักฐานการก่อตั้งวัด พระอุโบสถนี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่ยืนยันว่าวัดศาลาลอย มีการก่อตั้งขึ้นในช่วงหลังสงครามเจ้าอนุวงศ์จริง 1.2 การตีความในเชิงจิตวิญญาณและความศรัทธา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวโคราชและพุทธศาสนิกชน พระอุโบสถหลังเดิมนี้เป็นมากกว่าแค่อาคาร แต่เป็นศูนย์รวมจิตใจ
ขั้นตอนที่ 4 การตีความและวิเคราะห์หลักฐาน ชั้นรอง 1. การประเมินหลักฐาน งานเขียนทางประวัติศาสตร์ เช่น หนังสือประวัติศาสตร์ท้องถิ่น 1.1 การตีความในเชิงความเชื่อและอัตลักษณ์ สร้างความศักดิ์สิทธิ์ งานเขียนหรือคำบอกเล่าเกี่ยวกับวีรกรรมของท้าวสุรนารี ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างวัดศาลาลอย มักจะไม่ได้เน้นแค่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ แต่จะเน้นถึงความศักดิ์สิทธิ์และบารมีของท่าน 1.2 การตีความในเชิงการสื่อสารและการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การเล่าเรื่องเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะ การตีความประวัติวัดในแต่ละยุคสมัยอาจมีวัตถุประสงค์ที่ต่างกันไป
ขั้นตอนที่ 5 เรียบเรียงและนำเสนอ นำเสนอโดยการทำสไลด์เพื่ออภิปรายเรื่อง วิธีการทางประวัติศาสตร์ของวัดศาลาลอย รูปแบบ วิดีโอ และนำเสียงพากย์ของ AI มาใช้ประกอบในการนำเสนองานชิ้นนี้ครับ